ดวงชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกันครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเลิกคุยทั้งอำเภอ ดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้นับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่สายลายมือกระบาดจะต้องทำนะผมนำปัญหาต่างๆปิดกั้นหลบหลีกซ่อนเร้นนับอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายนะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองแปลว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถ้าท่านไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครเลิกคุยทั้งอำเภอเลิกกับคนไม่ดีนะแล้วผมสิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่บ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานี่คือดวงชะตาของคุณใช่หรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเดลเวอร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าโสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทมันเป็นยังไงตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่อดทนอดกลั้นประเดประดังเข้ามาในโชคชะตาของท่าน แต่เอมเบอร์นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า กระบอกจิตใจที่อ่อนโยนนี่แหละจะนำพาซึ่งความสำเร็จแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทหมอซันพูดไปหลายนับหลายคลิปมากแล้วว่าให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นปิดสื่อต่างๆรับรองท่านชนะทันที แต่ผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะดวงชะตาเหมือนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีนะผมใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิ่ง นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้ามันทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นท่านอธิษฐานจิตอย่างเดียวเลยครับข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครข้าพเจ้าจะตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าสร้างแต่คุณงามความดีอยู่ในแบบของข้าพเจ้า ครับผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งสามเหรียญเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิด The Sun บังเกิดปักธงรอครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ดวงชะตานี้ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบ อาจประหันศัตรูโมมานปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเปรียบเสมือนราชสีห์มานอนซบตักทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเปี้ยดิน อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอย่ารอช้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องสนใจครับผมข้าพเจ้าจะอยู่อย่างนี้แหละ ครับผมพระราชาส่งมอบการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังครับผมการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตาใช่ธรรมดาซะที่ไหนดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหา The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าจะได้รับข่าวดีเทวดาโอนเงินมาให้ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การปฏิบัติการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน แต่ผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านนะผมเด็กน้อยนำพาซึ่งเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้นะผมท่านหลบหลีกหน่อยนะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตามันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพียงแค่ท่านอยู่นิ่งเข้าไว้ มันเขาเรียกว่านิ่งดังสายน้ำนะผมเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆเส้นวิ่งมามาจบยังไงก็ทำอะไรคุณไม่ได้แต่ว่าก็อย่าไปลองดีแล้วกัน นะผมเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นดวงนี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะได้ถ้วยทองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่าน The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเริ่มดีขึ้นเริ่มเฮงขึ้นเริ่มปังขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มต้นชะตาชีวิตสายลายมือกระบาดเราหกระเหินนะ เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่สุดท้ายเป็นไงครับไว้กลางคนประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอย่าต้องมีอย่าจะต้องรวยอย่าจะต้องเฮงแล้วผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นแล้วกัน นะผมพยายามต่อสู้แข่งแย่งชิงดีถือดาบตั้งขึ้นนะผมปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงนี้นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีเพราะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือรอสัญญาณครับ รอสัญญาณซึ่งข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาประเดประดังมันทำอะไรไม่ท่านทำอะไรท่านไม่ได้หรอกดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพส ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดวงชะตานี้ครับผมเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเดอะฟูมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้สุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาประจบประแจง เรียกแข้งเรียกขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดี นะผมท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองเพราะว่าท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผม จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จนะผมสิ่งดีๆจะได้เข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้เทพเทวดานางฟ้าเข้าข้างเป็นพิเศษจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองให้แก่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสังเกตในโชคชะตาของสายลายมือกบาท ครับ The World นะส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาสมบัติโลกมนุษย์กำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วนะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด super super sticker Super Thanks Super Thanks ขออนุญาต โอ้ Super Sticker Super Thanks ครับผม นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมให้เป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยนะจ๊ะขอให้ได้แจ่มชื่นครับสวัสดีครับ